ถามข้อห้ามไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ของนักบวชถือว่าเป็นการฝืนธรรมชาติหรือไม่ เวลาผมเห็นข่าวฉาวของคนนุ่งเหลืองก็เกิดความรู้สึกว่าเขาอยากมีเพศสัมพันธ์ก็ถูกต้องตามธรรมชาติแล้ว มนุษย์พยายามไปตั้งข้อห้ามที่ฝืนธรรมชาติเอง ก่อนอื่นต้องนิยามกันให้ชัดว่าฝืนธรรมชาติในความหมายของคุณคืออย่างไร ในมุมมองของคนทั่วไป เพศเป็นสิ่งติดตัวมาแต่เกิด การไม่มีอารมณ์ทางเพศจึงถือเป็นความผิดปกติชนิดหนึ่ง พูดง่ายๆว่าถ้ามีความต้องการทางเพศแล้วไม่ระบายออกถือเป็นการฝืนธรรมชาติทางกาย คนในโลกจะหยุดความเชื่อไว้ที่ตรงนี้และไม่มองหาความเป็นธรรมชาติชนิดอื่นอีก ธรรมชาติทางกาย หญิงชายไม่จำเป็นต้องมีอะไรกันก็ไม่ตายใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงธรรมชาติทางใจล่ะ ถามว่าใจต้องการอะไรมากที่สุด คำตอบที่ถูกต้องครอบจักรวาลคือต้องการความสุข ต้องการความสบายใจ สมกับที่ท่านว่ามนุษย์ทุกคนเกลียดทุกข์รักสุขด้วยกันทั้งสิ้น ถ้ามนุษย์คนหนึ่งมีแต่ทุกข์ มีแต่ความเร่าร้อน มีแต่ความกดดันทางใจ ไม่มีความสุขความสบายใจบ้างเลย เขาจะหดหู่ และภายในเวลาอันรวดเร็ว เขาจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอีก พูดง่ายๆ คือไม่ตอมใจตายก็ฆ่าตัวตาย นี่เป็นหลักฐานว่าถ้าคุณไม่เป็นสุขบ้างเลย ถือเป็นการฝืนธรรมชาติทางใจอย่างแรง ผลคือไม่สามารถมีชีวิตต่อได้เป็นปกติ หรือกระทั่งอาจต้องจบชีวิตเลยทีเดียว ยังมีคนอีกจำพวกหนึ่งไม่เฉพาะนักบวชในพุทธศาสนานะครับ เขายอมรับกันว่าความสนุกทางเพศนั้นมีอยู่ แต่เป็นสุขที่มีประมาณน้อย เทียบเท่าของเหลวหลังการมีเพศสัมพันธ์นั่นแหละ ส่วนความทุกข์อันเกิดขึ้นหลังความสนุกสนานทางเพศนั้นใหญ่หลวงกว่าประมาณแห่งหยาดเหงื่อที่เสียไปขณะมีเพศสัมพันธ์ และหลังมีเพศสัมพันธ์จบลง ลองคิดดูเล่นๆ เอาเฉพาะที่เห็นตามจริง โดยไม่ต้องนับการเสี่ยงติดโรคจากคู่ขา ไหนจะทุกข์อันเนื่องจากตั้งท้อง9เดือน ไหนจะทุกข์อันเนื่องจากความเจ็บปวดขณะคลอด ไหนจะทุกข์อันเนื่องจากการประคบประหงมทารกวันต่อวันให้เติบโตใหญ่ขึ้นจนปีกกล้าขาแข็ง ไหนจะทุกข์อันเนื่องจากการหาเงินทองเลี้ยงดูเอาใจให้การศึกษาเด็กคนนั้นจนเอาตัวรอดได้ ไหนจะทุกข์อันเนื่องจากการพรากจากลูกเมียอันเป็นที่รัก ไหนจะทุกข์อันเนื่องจากการมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งต้องฆ่าแกงกันระหว่างคนในครอบครัว ลองคำนวณดูเถอะว่าเหงื่อที่คุณเสียไปมีประมาณมากสักเท่าใด แล้วความทุกข์อันใหญ่หลวงอย่างที่สุดของการเสพกามคืออะไร คือการต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้อิโนอิเหน่ขึ้นสูงได้เพราะฝืนห้ามใจละกามที่ผิดตลอดชีวิต แต่มีสิทธิ์ตกต่ำเพียงเพราะเผลอหลงกามต้องห้ามแค่วูบเดียว ตราบใดยังติดใจ และมองไม่เห็นทางเลือกอื่นนอกจากกามบ้างเลยก็เหมือนการรอนแรมเดินทางไกลไปในป่ารกชัดโดยไม่ทราบทิศของทางออกขึ้นเขาลงห้วยลำบากตรากตรำเพียงใดห้ามบ่นต้องก้มหน้าก้มตาทนเรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุดแก่นของความเข้าใจทางพุทธประการหนึ่งคือมุมมองที่ว่าตราบใดยังยืนอยู่ในน้ำคุณจะไม่มีวันแห้งและกามก็เปรียบเหมือนห้วงน้ำแห่งมหันตทุกข์ตราบใดยังติดอยู่ในห้วงกามคุณก็ไม่มีวันพ้นออกทุกข์ไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของทุกข์ทางใจเหล่านักบวชไม่ว่าลัทธิใดศาสนาไหนล้วนเห็นค่าของการแสวงวิเวกละความสุขทางกายประพฤติตนเพื่อเสวยสุขทางใจตั้งความเข้าใจไว้ว่าใจจะเป็นสุขสูงสุดได้ก็ต่อเมื่อเอากายออกมาจากโซ่ตรวนร้อยรัดเสียก่อนออกห่างเหยื่อล่อให้ได้เสียก่อนเมื่อไม่หนักทึบอยู่ด้วยกามค่อยพูดกันเรื่องชำระมลทินสะสางกิเลสขั้นละเอียดเพื่อความปลอดโปร่งทางใจชั้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปหากเรานักบวชไม่มีความผิดปกติทางจิตตรงข้ามกลับสุขล้ำหน้าตาอิ่มเอิบผ่องใสหลับสบายหายห่วงนั่นแปลว่าพวกเขาไม่ได้ฝืนธรรมชาติแต่ปฏิบัติได้สอดคล้องกับธรรมชาติยิ่งเพียงแต่เป็นธรรมชาติทางใจหาใช่ธรรมชาติทางกายดังที่คนทั้งโลกปักใจเชื่อว่ามีอยู่เท่านี้พอมาถึงการมองเห็นจากมุมดังกล่าวคุณจะไม่มองข้อห้ามของนักบวชเป็นเรื่องผิดปกติแต่จะแทนคำว่าผิดปกติด้วยคำว่าแตกต่างจากธรรมดาเหมือนคุณและคนทั้งโลกอยากกินจานเด็ดเผ็ดจัดแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งคุณอยากกินของหวานเย็นสบายลิ้นต่างฝ่ายต่างปรารถนาตามอัธยาศัยสำคัญคือถ้าไม่มีอัธยาศัยเดียวกันไม่สมัครใจยอมรับกติกาเดียวกันก็อย่าเพิ่งบวชมิฉะนั้นแล้วเมื่อบวชแล้วเห็นว่าข้อห้ามเป็นส่วนเกินเป็นส่วนผิดธรรมชาติเป็นส่วนที่ล้อเล่นได้ก็จะประพฤติผิดขั้นร้ายแรงโดยไม่ทราบอนาคตว่าจะต้องรับผลข้างหน้าอย่างไรการมีเพศสัมพันธ์ขณะบวชถือเป็นการละเมิดข้อตกลงกับชาวบ้านในอันที่จะขอข้าวกินเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ย่อมให้ผลเป็นบาปที่มืดมนยิ่งส่วนการรักษาข้อตกลงไว้ด้วยการประพฤติธรรมเจริญสุขทางจิตชดเชยความอยากในกามย่อมให้ผลเป็นบุญที่สว่างไหวยิ่งเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นไปว่าการละกามเสียได้ย่อมกลมกลืนกับธรรมชาติของจิตที่ผ่องใสแสนสุขแสนสบายครับ